ครับขอกราบสวัสดีนะครับแฟนเพจของพี่จ่าพากินพาเที่ยวนะครับมื้อนี้นะครับพี่จ่าจะพามาแนะนำกับเมนูที่อยู่ตรงหน้านะครับเห็นอยู่แล้วนะครับว่าเมนูหยังนะครับมื้อนี้พี่จ่าสิพามาลาบกุ้งนะครับบางคนแหม่มันหยังเนาะบัดนี้เนาะลาบกุ้งจังไดเนาะสไตล์พี่จ่าสไตล์พี่จ่ารอชมครับและก็ติดตาม นะครับมาเมืองนะครับคือเก่าครับพี่จ่าสไตล์เก่านะครับอุ้ยลืมนะครับพริกป่นเอาไว้ก่อนนี่ครับสไตล์เก่าๆนะครับหอมกระเทียมนะครับใส่ สุดยอดครับคือเก่าครับสไตล์เก่า นะครับสไตล์ของพี่จ่าแต่ว่าบ่ใส่หมดก็ได้เด้อครับเด้อเฮาใส่กะพอประมาณนะครับเนาะนี่เฮาบ่ต้องใส่หมด นะครับต่อไปกะ พริกป่นนะครับห้อยจักน้อยนะครับพริกป่นกับห้อย ผู้ใดบ่เคยเห็นนะครับลาบกุ้งสไตล์พี่จ่า นะครับ พริกป่นเขาปิดฝาเนาะปิดฝามันดีลมมันแห้งนะครับแล้วก็ข้าวคั่ว นะครับข้าวคั่ว นะครับ ข้าวคั่วห้อยจักน้อยนะครับเนาะ เนี่ยครับของแท้ครับข้าวคั่วพี่จ่าตำเองกับมือ นะครับต่อไปก็สิเป็นนะครับบีบบักนาว นะครับ นะครับบีบบักนาวใส่ นะครับ ต่อไปก็น้ำปลา นะครับ น้ำปลาแท้ ตาทิพรสเหมือนเดิมครับ นะครับอ่ะ ที่นี่ เฮ็ดจังไดสิแซ่บบัดนี้สิกินจังซี่ก็บ่แซ่บ คือเก่าครับคนให้เข้ากัน กุ้งสุกเด้อครับเด้อพี่จ่าบ่กินดิบนะครับกุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ นะครับลาบกุ้งนะครับ เท้าถึงข้างล่างน้ำเด้อครับเด้อให้มันเข้ากันนะครับไข่บ่ต้องเท้าไข่เอาไว้นะครับ เฮาคนเข้ากันเรียบร้อยแล้ว นะครับอยากให้มันแซ่บอยากให้มันมีอรรถรสนะครับ ต่อไป เห็นป่ะครับใบบักกูดบักพริกแห้ง ขั่วมาอย่างดี นะครับ เนี่ยครับสุดยอดขนาดครับสไตล์พี่จ่า สุดยอดขนาดครับสไตล์พี่จ่า อันนี้ เฮาบ่ต้อง คนก็ได้ ปล่อยไปเลยนะครับบ่เบาหลายใหญ่ห้างครับ จวดเลยครับจวดเลย ลาบกุ้งนะครับ สัตว์เลยครับ เห็นไหมครับบักพริกน้ำใบบักกูดน้ำ นะครับเขาใส่ใบบักกูดน้ำนะครับ นี่ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยครับเด้อใบบักกูดเห็นไหมครับมีประโยชน์นะครับ อืม นะครับหางมันนะครับก็ต้องกินนะครับมันคาคอ ผักนะครับสลัดก็ได้นะครับ กินผักสลัดกับ แซ่บขนาดนี้ครับนี่ลองเห็ดเบิ่งเด้อครับเด้อผู้ใดว่าแม่ลาบกุ้งจังไดเนาะนี่แหละครับเฮ็ดสไตล์พี่จ่านี่แหละแซ่บคักขนาด แต่ว่ากะเผ็ดจักหน่อยเพราะว่าเทิงบักพริก หั่นเทิงบักพริกป่นเทิงบักพริกขั่วอู้สุดยอดครับใส่กัน นะครับไข่ก็ได้นะครับไข่กินได้บ่กินได้นะครับเนี่ย เขากินได้ อืม นะครับไปต่อนะครับเนาะ โอ้ยทั้งกินทั้งเผ็ดนะครับ บกทั่ว นะครับ ก็เฮา กินไปกินมานะครับมันบ่เปรี้ยวว่าอย่างเขาก็ นะครับนี่ครับ น้ำบักนาวมี อยากเปรี้ยวๆนะครับน้ำบักนาวมีครับ ราดใส่จักหน่อยไงราดตื้มอีกตัวนี่ นะครับ นี่นะครับเพราะคน คนมันเข้ากันคือเรานะครับเนาะไม่แม่นว่าบ่คนเนี่ยมันสม นะครับมันเปรี้ยว ตรวจต่อครับมีประโยชน์มั้ยครับนี่บักพริกบักหยังมีประโยชน์นะครับเด้อเนี่ย อืม อืม ครับผักแตงกวานะครับกินน้ำได้ นะครับ ผักทุกผักมีประโยชน์มาแล้วครับผักซี่นะครับเฮาก็กินกับได้นะครับเนาะลาบกุ้ง ผมว่าไอ้ถ้าผู้ใดมักกินดิบเนี่ย ถ้าลาบดิบคือสิแซ่บเนาะครับเนาะคือสิแซ่บครับขนาดถ้าลาบดิบนะครับนี่มันลาบสุก นะครับแต่ว่าก็เป็นจะกินเป็นหัด อืม อืม นะครับบำรุงไข่อีกหน่วยหนึ่งนะครับนะ สุดยอดครับ บำรุงไข่ นะครับฝากด้วยเด้อครับเด้อแฟนเพจนะครับผู้ใดเห็นคลิปนี้นะครับฝากด้วยเด้อครับเด้อเมนูมื้อนี้ลาบกุ้งนะครับเนาะพี่จ่าบ่กินดิบนะครับเนาะก็เลยผู้หลายคนสงสัยลาบกุ้งแบบไหนนะครับเพราะพี่จ่าบ่กินดิบนะครับมันก็เลยกุ้งโตบักใหญ่สุกๆนะครับลาบกุ้งแซ่บคักขนาดสไตล์พี่จ่าพากินพาเที่ยวครับ ข้าว มันเข้ากันแล้วไก่หมดแล้ว แซ่บคักขนาดนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจให้ลูกให้หลานเนี่ยครับเด้อแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจเพจพี่จ่าพากินพาเที่ยวขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ